ชาวเมืองเฮ Three Man Down เตรียมบุกเวที Thailand Music Countdown อาทิตย์นี้ ห้ามพลาด Thailand Music Countdown วันอาทิตย์นี้เตรียมพบกับ Three Man Down วงดนตรีป๊อปร็อกขวัญใจชาวเมือง เจ้าของผลงานเพลงสุดฮิตมากมายที่มาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีแบบจัดเต็มต่อเนื่องความสนุกไปกับ ศิลปินประจำสัปดาห์นำโดย คิว อาร์ อาร์ เอ ห้าสาวเกิร์ลกรุ๊ปมาแรงที่พร้อมเสิร์ฟความสนุกสุดเร้าใจผ่านซิงเกิลล่าสุดของพวกเขา และอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ห้ามพลาด ได้แก่เหล่าแม่มดสาว วิสเซล ที่มาพร้อมกับโชว์สุดพิเศษ นอกเหนือนี้เตรียมพบกับศิลปินจาก สิบเก้า แลบ และปิดท้ายความฟินส่งท้ายปีไปกับ พี อี อาร์ เอส อี เอส ที่แอบกระซิบว่าครั้งนี้ หนุ่มๆ กลับมาเยือนเวที TMC พร้อมกับโชว์สุด Exclusive ที่ตั้งใจมอบให้แฟนๆ รายการโดยเฉพาะ สามารถติดตามชมรายการ Thailand Music Countdown Presented by พี อี พี เอส ไอ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม และ สามารถรับชมคลิปการแสดงทางออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของรายการ โดยจะได้พบกับ Exclusive Content ต่างๆ มากมายที่มีเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้น สามารถรับชมทางออนไลน์และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของรายการ Thailand Music Countdown Presented by Pepsi ได้ที่ YouTube Thailand Music Countdown TikTok TMC Countdown Facebook Thailand Music Countdown Instagram TMC Countdown และ X at TMC Countdown Thailand Music Countdown อังกฤษ Thailand Music Countdown เป็นรายการเพลงที่ True ซี เจ Creation ซื้อลิขสิทธิ์รายการ M Countdown จาก ซี เจ อี แอนด์ เอ็ม ของประเทศเกาหลีใต้มาผลิตในรูปแบบของประเทศไทยผ่านบริษัท Exit สาม หกห้า จำกัดเพื่อให้เปิดโอกาสให้ศิลปินเพลงไทยป๊อปของไทยได้แสดงศักยภาพและประชาสัมพันธ์ผลงานเพลงใหม่ของตัวเอง เพื่อผลักดันอุตสาหกรรมเพลงไทยป๊อปให้เทียบเท่าอุตสาหกรรมเพลงเคป๊อป ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบแปดจุดสองศูนย์ น.ทางช่อง สาม เอช ดี เริ่มออกอากาศครั้งแรกวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินรายการ เอ็ม ซี โดยมาเบลสุชาดาสอนพันธ์จากวงพิกซี่ ต้าเออูพิทยาแซ่ฉัวอดีตสมาชิกวง Last One มิเคลล่าโอลิเวียเบเกอร์จากวง Mix Fruit และนุนิวชวรินทร์เพริศพิริยวงศ์รางวัล Spotify T-Pop Now Hottest of the Month เป็นรางวัลที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันของ Thailand Music Countdown และ Spotify เพื่อค้นหาสี่ศิลปินที่ได้รับความนิยมในแต่ละเดือน และได้รับการเสนอชื่อเข้ามาเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งเจ้าของรางวัลเพียงหนึ่งเดียว เริ่มเปิดให้มีการ โหวตครั้งแรกในเดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคะแนนที่ปรากฏเป็นคะแนนที่คิดตามสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีการเปิดเผยยอดจำนวนโหวตทั้ง